สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์อีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับการฉีดวัคซีน การเป็นโควิดที่เยอรมันอย่างเงี้ยว่าเราต้องทำยังไงบ้าง เจอเหตุการณ์อะไรบ้างเงี้ยนะคะ ก็คือ จะเล่าสถานการณ์โควิดที่นี่ให้ฟังก่อนนะว่า ตอนนี้ก็คือคนเป็นเยอะ เป็นเยอะขึ้นแต่ว่าคือมันไม่ค่อยมีอาการอะไรอะแล้วก็ล่าสุดเขาก็ไม่ให้ใส่แมสแล้วนะคะ เวลาแบบเข้าห้างเข้าอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องใส่แมสแล้ว แต่ว่าเออใน โรงพยาบาลบ้านพักคนชราแล้วก็ในรถ สาธารณะก็ยังต้องใส่อยู่นะคะ ก็จะเล่าก่อนว่าตอนอยู่ที่ไทยอะค่ะ ก็ฉีดวัคซีนมาแล้วเนาะเออเมื่อก่อนตอนอยู่ที่ไทยอะทำงานในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรีใช่ไหมเออเขาก็ให้ฉีดทุกคนฉีดตั้งแต่ช่วงต้นปี ไม่ใช่ต้นสิเนาะกลางๆปี เอ่อหกสี่อะนะฉีดมาแล้ว แล้วก็ฉีดวัคซีนเอ่อซีโนแวคมาจากไทย เพราะว่าตอนนั้นนะที่ไทยเขายังไม่ให้นำเข้าพวกไฟเซอร์พวกโมเดอร์นาอะไรใช่ปะเขาก็ให้ฉีดซีโนแวค เอ่อตอนนั้นทำงานอยู่ ไอ ซี ยู มันก็เหมือนแบบว่ายังไงอะมีความเสี่ยงอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าเราอยู่กับผู้ป่วยในใช่ไหมเขาก็ให้ฉีดแต่ว่าตอนนั้นอะใจจริงอะไม่อยากฉีดเพราะว่าอยากรอฉีดพวกไฟเซอร์โมเดอร์นาอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบจะไม่ฉีดกันที่ตึกก็ไม่อยากฉีดกันพยาบาลคนอื่นก็ไม่อยากฉีดอะไรเงี้ยจนรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็มาคุยอะไรเงี้ยว่าเออให้ฉีดถ้าไม่ฉีดอะ แบบ แผนกเธอก็จะเป็นแกะดำนะเหมือนจะ เขาฉีดกันหมดทั้งโรงพยาบาลถ้าเธอไม่ฉีดเธอก็เป็นแกะดำนะแล้วเธอก็อาจจะนำโรคมาสู่เอ่อเพื่อนพยาบาลคนอื่นหรือว่าคนไข้ก็ได้อะไรเงี้ยก็เลย จำเป็นต้องฉีดนะเหมือนคล้ายๆบังคับอะแหละบังคับให้ฉีดนะ ตอนนั้นก็ไม่ค่อยอยากฉีดนะเพราะในใจคิดว่ามันแบบ ยังไงมันไม่ใช่วัคซีนที่ดีที่สุดที่เราอยากจะฉีดอะร่างกายของเราทำไมเราไม่มีสิทธิ์เลือกเองอะไรเงี้ย แต่สรุปสุดท้ายเราก็ต้านทานไม่ไหวนะก็สรุปก็คือฉีดไปทั้งสองเข็มมาจากไทยใช่ปะ แล้วก็ เออมาเยอรมันตอนประมาณเอ่อพฤศจิกาปีที่แล้วใช่ไหม ก็เขาก็ให้ไปฉีดวัคซีน คือตอนนั้นมาก็จริงๆที่นี่เขาไม่ได้ยอมรับวัคซีนพวกซีโนแวคอะไรอย่างนี้นะ ก็มาเยอรมันแล้วก็เขานัดให้ฉีดวัคซีนใหม่ ทีแรกอะเขาจะให้ฉีดแค่เข็มเดียวเพราะว่าเขาแบบบอกบอกเขาว่าฉีดมาแล้วสองเข็มอะไรเงี้ย แต่คือเขาไม่ได้ถามละเอียดว่าเธอฉีดอะไรมาอะไรเงี้ย ก็แค่ถามว่าเธอฉีดวัคซีนมาหรือยัง ถ้าฉีดแล้วมาสองเข็มก็จะให้ฉีดอีกเข็มหนึ่งอะไรเงี้ย สรุปวันที่ไปฉีดอะเราก็ไปคุยกับคลินิกใช่ไหมว่าเออเราอยากขอฉีดมาแล้วสองเข็มก็จริงแต่เป็นวัคซีนมาจากจีนนะ ฉันขอฉีดที่เธออีกสองเข็มได้ไหมแบบอยากจะฉีดเพิ่มเป็นรวมเป็นสี่เข็มเนี่ย เขาไม่ให้ฉีดนะสรุปก็คือฉีดมาวันนั้นใช่ไหมแล้วก็เขาบอกว่าถ้าเธออยากจะฉีดเข็มสี่อะ ก็ต้องให้แนะนำให้ตรวจเอ่อภูมิก่อน สรุปก็คือทำนัดไปตรวจอีกครั้งหนึ่งนะ ก็ฉีดวัคซีนเข็มสามใช่ป่ะ แล้วก็ทำนัดไปตรวจภูมิอีกครั้งหนึ่งว่ามีภูมิต้านทานโควิดแล้วหรือยัง สรุป ภูมิออกมาว่าคือเรามีภูมิต่ำกว่าเกณฑ์นะ ในในในใบที่เราได้มาคือภูมิคนที่มากพอมันต้องมากมากกว่าเลยเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า แต่ของเราอ่ะมันได้แค่ ศูนย์จุดแปด ก็คือไม่พอ ก็คือเทียบว่าเหมือนไม่มีภูมินั่นแหละ แล้วก็ เขาก็เลยนัดให้ไปฉีดเข็มสี่ สรุปก็คือฉีดมาแล้วสี่เข็ม หลังจากฉีดเข็มสี่ประมาณหนึ่งเดือนเนาะ แล้วก็มีคนที่ทำงานอ่ะเป็นโควิดเยอะมาก ทั้งเพื่อนที่ทำงานแล้วก็เออผู้ผู้สูงอายุที่ที่อยู่ที่ทำงานของเรานะ ก็เป็นโควิดเยอะมาก แล้ว รูมเมทของเราไม่ใช่รูมเมทสิเนาะ คนที่อยู่บ้านเดียวกับเราอ่ะเขาก็เป็นโควิดก่อนเราประมาณหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็เราก็ใช้ห้องน้ำใช้ครัวร่วมกันอะไรเงี้ย แต่ตอนนั้นนะไม่คิดว่าจะติดจากเพื่อนเท่าไหร่ เพราะว่าเคยไปเที่ยวอยู่กับเพื่อนที่ต่างเมืองแล้ว เพื่อนก็เป็นโควิดเหมือนกัน แต่ตอนนั้นก็ใช้ครัวใช้ห้องน้ำร่วมกัน แต่ตอนนั้นก็ไม่ติดนะ จนมาเนี่ยมาติดตอนที่ช่วงทำงานหนักๆอ่ะ ใจอะคิดว่าน่าจะติดจากที่ทำงานมากกว่าติดจากเพื่อน แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าติดจากไหน เออพอรู้ว่าติดใช่ป่ะหัวหน้าก็บอกว่าแบบเธอต้องติดจากเพื่อนที่อยู่บ้านเธอแน่เลยอะไรประมาณเนี้ย ในใจตอนนั้นคิดว่าอ้าวทำไมหัวหน้าไม่คิดว่าฉันติดมาจากผู้สูงอายุที่นี่บ้างอะทำไมไม่คิดว่าฉันติดมาจากการทำงานบ้างอะอะไรเงี้ย ตอนนั้นก็ ที่ตรวจเราเป็น positive อะก็คือตรวจตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษาใช่ปะก็คือตรวจปกติอะเวลาเราไปทำงานเราต้องตรวจทุกวันจันทร์พุธศุกร์เป็นประจำอยู่แล้ว หรือวันไหนสมมุติว่าเราหยุดไปวันพุธแล้ววันพฤหัสเรามาทำงานเราก็ต้องตรวจ ก็คือตรวจเสมอทุกวันจันทร์พุธศุกร์แล้วก็ตรวจเมื่อกลับมาทำงานใหม่หลังจากหยุดไปก็คือต้องตรวจทุกครั้งใช่ปะ แล้วก็เออตอนนั้นตรวจแล้วก็ก่อนทำงานเนาะ คือเราอะปกติอะอันที่ตรวจที่ทำงานอะมันจะต้องรอสิบห้านาที แต่ว่าเวลามันโพสอะมันจะขึ้นมาทันทีเลยไม่เกินห้านาทีมันก็จะโพสทันทีใช่ปะ วันนั้นเราก็ตรวจแล้วก็รอประมาณห้านาทีมันไม่ขึ้นเราก็เลยขึ้นไปทำงานใช่ปะ เพราะว่าใครจะมารอตั้งนานตั้งสิบห้านาทีใช่ปะปกติเราก็ตรวจแล้วก็พอมันขึ้นขีดเดียวเราก็ขึ้นไปทำงานใช่ไหม พอเราขึ้นไปทำงานแล้วก็มีคนมาบอกมีคนมากระซิบบอกว่า เธอ positive นะอะไรเงี้ยดีนะวันนั้น กำลังกำลังอยู่กับผู้สูงอายุเลยนะอยู่ด้วยกันกำลังอยู่ในห้องน้ำกับเขาเลยแต่ว่าตอนนั้นใส่แมสอยู่จริงๆถ้าเกิดวันนั้นตอนที่เขามาบอกว่าเธอ positive แล้วตอนนั้นไม่ได้ใส่แมสแบบเข้าไปคุยกับผู้ป่วยอะไรเงี้ยเข้าไปคุยกับผู้สูงอายุอะไรเงี้ยอาจจะโดนเพื่อนที่ทำงานว่าหรือไม่ก็หัวหน้าว่านะว่าแบบทำไมทำงานไม่ใส่แมสอะไรเงี้ยนะแต่ปกติอะที่ทำงานอะ ก็มีบางคนนะที่ไม่ใส่แมสแบบไม่ใส่เลยอะไม่ใส่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเช็ดอึเช็ดฉี่อะไรก็ไม่ใส่เลยนะ ก็มีคนแบบนั้นเหมือนกันแต่ส่วนมากอะเราจะใส่เวลาทำงาน แต่ถ้าเวลาที่คุยกับเพื่อนร่วมงานนั่งอยู่ในเอ่อเคาน์เตอร์พยาบาลอะไรเงี้ยก็จะไม่ได้ใส่เท่าไหร่ แล้วก็พอเราตรวจว่าเป็นใช่ไหมเราตรวจว่าเป็นวันที่หนึ่งเออเมษาแต่ว่าปกติอะปกติมันต้องไปตรวจ พี ซี อาร์ เลยวันนั้นที่โรงพยาบาลที่อยู่อีกเมืองหนึ่งที่เราไปเรียนหนังสือใช่ป่ะที่เราไปเรียนเออภาษา ก็คือต้องนั่งรถไปประมาณสามสิบนาที แต่วันนั้นอะ วันที่มันตรวจแล้วโพสอะพอดีเขาให้เราไปตรวจซ้ำมันเปิด มันโพสตอนประมาณบ่ายโมงใช่ไหมที่เราไปทำงาน แล้วประมาณบ่ายสองบ่ายสองครึ่งมีคนขึ้นมาบอกเราว่าเราโพสใช่ไหมแล้วก็ลงไปตรวจอีกสรุปคือตรวจซ้ำแล้วมัน ทำยังไงมันก็ไม่ขึ้นอะเหมือนเพื่อนที่ทำงานกับหัวหน้าก็มาช่วยกันดูว่ามันสองขีดหรือไม่สองขีดอะไรเงี้ยสรุปก็คือเหมือนมันมันไม่ขึ้นมันไม่ชัดอะไรเงี้ยก็เลยรอต่อไปแล้วก็ให้ใส่เป็นชุดคลุมแทนให้ใส่ชุดคลุมทำงาน แล้วปกติเราไม่ได้ใส่ใช่ปะแล้วเหมือนหัวหน้าสงสัยว่าเรา positive เขาก็บอกให้เราใส่ เราก็ใส่แล้วก็ไปทำงาน แล้วคนแก่ก็ถามว่าทำไมเธอถึงต้องใส่ชุดนี้วันนี้ คนอื่น ซึ่งเพื่อนที่ทำงานคนอื่นไม่มีใครใส่มีเราใส่อยู่คนเดียวเขามันก็น่าสงสัยอยู่แล้วใช่ปะแล้วก็เหมือนตอนหลังอ่ะเราก็ถามเพื่อนที่ทำงานว่าถ้าเกิดฉัน positive อะแล้วฉันต้องทำยังไงต่อไป แล้วตอนนั้นมีคนแก่แถวๆนั้นอยู่ใช่ปะ มีผู้สูงอายุอยู่แถวนั้นพอดี เพื่อนที่ทำงานก็ทำแบบไม่ให้พูดอะไรประมาณเนี้ยใจอะคิดว่าถ้าเกิดเธอตอบฉันปกติอะเขาก็ไม่ได้ว่าแล้วเราจะถามเผื่อไว้ก็ได้ถ้าเกิดฉัน ถ้าเกิดฉัน positive ฉันจะต้องทำไงถามเผื่อเป็นความรู้อะไรอย่างงี้ก็ได้ใช่ปะแต่พอเขาทำแบบ ทำเป็นความลับเงี้ยถ้าถ้าเกิดเราเป็นคนผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้านที่บ้านพักคนชราเราสงสัยแล้วนะอีนี่โพสแน่อะไรประมาณเนี้ย ก็สรุปคือพอตรวจรอบสองหลังจากที่มันขึ้นโพสอันแรกอะ เขาก็มันไม่ขึ้นเขาก็ให้เราใส่ชุดคลุมทำงาน แล้วก็ทำงานต่อด้วยนะทำงานต่ออยู่ที่นั่น แต่ก็ใส่แมสตลอดเวลาแล้วก็ใส่ชุดคลุมเหมือนที่หัวหน้าบอก เสร็จแล้วก็ สิบเจ็ดนประมาณสิบเจ็ดนก็ลงไปตรวจอีกครั้งนึงตรวจตั้งตรวจอันแรกอะไม่ขึ้น อันแรกของเวลาสิบเจ็ดนนะไม่ขึ้น อันสองอันสาม ตรวจอยู่ห้าครั้งกว่าจะขึ้น ตรวจทั้งในจมูกสองข้างแล้วก็ในปากสลับกันนะแบบไม่แน่ใจอะคือ ในความคิดอะนะถ้าเกิดคนมันไม่ติดอะไม่ว่าจะยังไงมันก็ไม่ขึ้นสองขีดหรอกมันไม่มีทางที่จะเป็นแบบ false positive อะมันจะมีแต่ false negative ในความคิดนะถ้าเธอไม่มีเชื้อมันจะขึ้นได้ไงมันไม่น่าจะขึ้นเนาะก็สรุปก็คือตรวจไปห้าอัน อันที่ห้ามันขึ้นจางๆเพื่อนที่ทำงานก็เลยให้กลับบ้านนะให้กลับมาอยู่ที่บ้านกักตัวแต่ว่าจริงๆต้องไป พี ซี อาร์ วันนั้นใช่ไหมเหมือนที่บอกเมื่อกี้แต่ว่าตอนสิบเจ็ดนอ่ะคือโรงพยาบาลที่อยู่ต่างเมืองอ่ะมันปิดแล้วแล้วก็แผนกที่เขาตรวจ พี ซี อาร์ เขาไม่เขาไม่ตรวจแล้วอะไรประมาณเนี้ยเหมือนประมาณสิบ สิบบ่ายสองอ่ะเขาก็เริ่มปิดแล้วนะ ก็ตอนนั้นสิบเจ็ดนก็เลยกลับมาอยู่บ้านเฉยๆตอนนั้นมีอาการแค่ เหมือนเป็นหวัดอ่ะปวดหัวนิดๆแค่นั้นปวดหัวนิดๆแล้วก็แบบครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนคนไม่สบายอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มาอยู่บ้านเสาร์อาทิตย์ มาอยู่บ้านเสาร์อาทิตย์แล้วก็เออ ตอนนั้นได้ไปโรงพยาบาลด้วยนะแต่ว่าไม่ได้ไปเกี่ยวกับโควิดนะเพราะว่าคือเหมือนเรา ไม่รู้เกิดจากอะไรนะปวดคอปวดต้นคอตรงเนี้ยมากมากจนแบบว่าไม่สามารถขยับได้อะ ก็เลยโทรหาพี่ที่เป็นเอเจนซี่ว่าแบบ ว่าเล่าให้เขาฟังอะว่าเป็นโควิดอยู่นะแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้มีอาการโควิดเยอะหรอกแต่ว่าปวดต้นคอมากเลยแล้วก็แขนขวาก็รู้สึกชาๆนิดๆไม่รู้อุปทานหรือเปล่าชาๆนิดๆอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าปวดเป็นที่กล้ามเนื้อหรือว่าปวดเป็นที่เส้นประสาทนะ เออพี่ที่เป็นเอเจนซี่เขาก็เลยโทรหาเอเจนซี่ที่อยู่ที่นี่แล้วก็เอเจนซี่ที่อยู่ที่นี่ก็โทรหาโรงพยาบาลส่งรถพยาบาลมารับ แต่เราไม่ได้มีอาการเยอะนึกออกปะไม่มีอาการโควิดเยอะอะแต่พี่ที่เป็นเอเจนซี่ให้บอกว่า มีอาการด้วยแบบหายใจลำบากด้วยถ้าเกิดแค่ปวดคออย่างเดียวเงี้ยก็แบบเหมือนเขาจะไม่มารับเหมือนเขาจะไม่มาอะไรประมาณเนี้ยเราก็ต้องเล่นละครว่าเหมือนเป็นเยอะเป็นแบบหายใจไม่ออกหายใจไม่สะดวกอะไรประมาณเนี้ยซึ่งจริงไม่ไม่มีไม่มีอาการนะ แล้วก็ มีแค่ไอนิดหน่อยพอวันที่สองก็เริ่มไอแล้วก็รู้สึกเหมือนแบบ เหมือนมีอะไรแบบเสลดพันคออะแต่ไอไม่ออกรู้สึกว่าแบบนั้นนะแล้วก็ พอพอเราไปถึงโรงพยาบาลหรือว่าตอนที่เขามารับเนี้ยเราไม่กล้าใช้อะไรเขาเลยนะเราไม่กล้าแบบ เรียกร้องอะไรอะเพราะว่ารู้ว่าสิ่งที่ให้เขามารับอะมันปัญญาอ่อน นึกถึงถ้าตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่แล้วมีคนไข้เป็นแบบเนี้ยแล้วเรียกรถให้กูไปรับอะกู เซ็งนะว่าแบบอ้าวอีนี่เป็นอะไรแต่คือในความเจ็บปวดของเราอะตอนนั้นรู้สึกเหมือนปวด pain score ให้เจ็ดแปดคะแนนเลยนะคือปวดแบบ รบกวนการนอนคือนอนไม่หลับเลยพลิกตัวไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้เหมือนนอนเหมือนต้องนอนแข็งอยู่เงี้ยตะแคงตัวก็เจ็บทำงานอะไรก็เจ็บอะไรเงี้ยแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยก็เลย คือในตัวเราอะในความคิดของเรามันคือเป็นปัญหาใหญ่ใช่ปะแต่แต่ตามหลักจริงๆแล้วอะมัน มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่เนอะปะมันอาจจะเป็นแบบแค่กล้ามเนื้ออักเสบอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าตอนนั้นปวดอะ แล้วก็คุยกับคุยกับแฟนแล้วแฟนบอกว่ามันเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วเธอจะทนทำไมก็เราปวดอะอะไรประมาณเนี้ยก็เลยปลุก ปลุกประกายขึ้นมาว่าเราควรจะโทรหาใครสักคนเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือไม่จำเป็นต้องอดทนต่อไปอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็พี่เอเจนซี่เขาก็บอกว่า เออมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ให้เราไปหาก่อนดีกว่าถ้าเกิดมันเป็นจากเส้นประสาทอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องใหญ่ใช่ปะแล้วก็ เพื่อนที่อยู่ที่เนี่ย เพื่อนที่อยู่ที่เนี่ยอายุเด็กกว่าอีกอายุประมาณยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดอะเพิ่งจะผ่าไขสันหลังไปมันก็เหมือนทุกอย่างมันรวมกันแล้วก็แบบหลอนประสาทกินขึ้นมาว่าแบบเออฉันจะเป็นเหมือนเพื่อนอะไรประมาณเนี้ยก็กลัวนะหลอน สรุปไปถึงบนรถก็ไม่มีอาการอะไรเลยเขาวัดไข้ก็ไม่มีสามสิบเจ็ดจุดสอง ตอนนั้นอ่ะเพื่อนที่เป็นที่อยู่เป็นเป็นเป็นอยู่บ้านเดียวกันเนี่ยพอมันเป็นอ่ะมันเป็นเยอะมันหายใจไม่ออกแล้วก็ตอนนั้นมีไข้สามแปดกว่าอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาก็เรียกรถมารับเหมือนกันตอนนั้นมันเป็นหลายวันแล้วประมาณวันที่ เกือบสิบวันแล้วมันก็ยังไม่ดีขึ้นอะไรประมาณเนี้ยเป็นเยอะอ่ะ ก็เขาก็เรียกรถมารับใช่ป่ะแต่ตอนนั้นอ่ะมันแบบหายใจไม่ออกมีไข้อะไรเงี้ยเออมันก็น่ามารับเนาะก็น่าแบบน่าเป็นเยอะอะไรเงี้ยพอมาถึงเราไข้ก็ไม่มีอาการอะไรก็ไม่มีจริงแล้วมีแค่ปวดคอแล้วก็ไอแค่นั้นเองแต่ว่านั่นแหละอยากไปหาหมอ แล้วตอนนั้นอะที่เป็นอะคือ มันเป็นวันอาทิตย์ด้วยจะไปซื้อยาแก้ปวดมากินเองก็ไม่ได้เพราะร้านขายยาปิดหมดทุกที่อะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นปัญหาแล้วเราที่เรามีมาไม่มียาแก้ปวดแบบแรงๆมามีแค่พารากินไปก็ไม่หายปวดใช่ป่ะกินกินไปแล้วด้วยนะก็กินเผื่อแบบโควิดด้วยแล้วก็กินเผื่อ ปวดคอไปด้วยแหละแต่มันไม่หายนะก็เลยนั่นแหละต้องมาโรงพยาบาลใช่ป่ะพอไปโรงพยาบาลรอนานมากเขาทิ้งให้เราอยู่ในห้องนะมันเป็นเหมือนห้อง คล้ายๆคล้ายๆเป็นห้อง อี อาร์ คล้ายๆเป็นห้องฉุกเฉินนะแต่ว่าให้เราอยู่คนเดียวเพราะว่าเรา positive ใช่ไหมเราบอกเขาว่าเรา positive แล้วอีกวันหนึ่งอ่ะเรามีนัดทำ พี ซี อาร์ ใช่ไหมวันนั้นคือวันอาทิตย์ใช่ป่ะแล้ววันวันจันทร์อ่ะเรามีนัดทำ พี ซี อาร์ เราก็เลยถามเขาว่าเธอจะตรวจ พี ซี อาร์ ฉันไหมในใจคิดว่าถ้าเกิดตรวจไปวันเลยวันนี้พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องมาอีกใช่ไหมเออก็เลยถามเขาเขาบอกว่าที่นี่ไม่ตรวจถ้าเธอ positive อยู่แล้วก็คือ positive ก็ไม่ตรวจอะไรอยู่แล้วเขาก็ทิ้งให้เรานอนอยู่อย่างนั้นนะนะนอนอยู่ และแปลกมากเลยนะตอนพอตอนแรกก็ปวดมากร้องไห้คุยกับแฟนร้องไห้เลยนะแบบออซอนะอ้อนแฟนก็ร้องไห้อะไรเงี้ยแฟนก็เลยแบบรีบให้ให้เขามารับเธออะไรประมาณเนี้ย แต่พอเขามาเขามาอยู่ในห้องนี้ด้วยนะเขาเข้ามาในห้องนี้เลยนะห้องห้องที่นอนอยู่เนี่ยแล้วเขาก็มายืนตรงนี้แล้วพอเห็นเขาเท่านั้นแหละความปวดจากประมาณเจ็ดแปดคะแนนเหลือประมาณสามสี่คะแนนเลยรู้สึกรู้สึกหายอ่ะพอเขามายังไม่ทันได้ยานะพอเขามาก็คือหายแหละ นั่นแหละแล้วก็ พอไปถึงโรงพยาบาลเขาให้นอนเหมือนเป็นเตียงที่แบบปรับหัวสี่สิบห้าองศาเงี้ยมันที่บ้านเรามันปรับไม่ได้ใช่ปะพอเราหนุนหมอนสูงเงี้ยมันหลังมันก็ไม่ตรงเหมือนเวลาเราเรานอนกับเตียงหรอกอะไรเงี้ยพอเราทิ้งให้เราไปนอนเตียงสี่สิบห้าองศารู้สึกว่าหายไปอีกรู้สึกดีขึ้นไปอีกพอได้ไปอยู่โรงพยาบาลแล้วเหมือนประสาทกินมันหายไปเอง แล้วก็เขาก็เอาหลังจากนอนรออยู่สามชั่วโมงนะนานมากแล้ววันนั้นยังไม่ได้กินอะไรเลย แต่ปกติเป็นโควิดอะคือกินข้าวได้ใช่ปะแล้ววันนั้นยังไม่ได้กินอะไรเลยเพราะว่าเหมือนปวดหลังปวดคอมากแบบไม่อยากขยับตัวไม่อยากออกไปหาอะไรกินเงี้ยก็เลยยังไม่ได้กินอะไรเลยสรุปคือไปตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงหรือเที่ยงอะรออยู่สามชั่วโมงมีหมอเข้ามาหาคนนึงแล้วเขาก็ซักถามว่าเป็นอะไรอะไรประมาณเนี้ยเราก็บอกว่าปวดคอเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะให้ยาแก้ปวดแล้วก็กลับบ้านไปซะอะไรประมาณเนี้ย ก็สรุปก็คือหลังจากนอนสามชั่วโมงมีหมอมาคุยหนึ่งคนใช่ไหมแล้วก็รออีกหนึ่งชั่วโมงก็มีคนมาเปิดเส้นให้ตรงนี้ ยังเป็นแผลเป็นอยู่เลยนะเนี่ย มีคนมาเปิดเส้นให้ตรงนี้ ซึ่งเปิดเส้นเบอร์ใหญ่มาก เปิดเบอร์ยี่สิบเหมือนจะไปผ่าตัดอะคือเราแค่ให้ยาขวดเดียวขวดร้อยมลด้วยนะ ไม่ได้ให้น้ำเกลือนะ ให้ยาขวดเดียวถ้าเป็นอยู่ไทย ถ้าเกิดให้เพื่อนทำให้เราก็จะเปิดเบอร์เล็กเบอร์ยี่สิบสี่อะไรอย่างงี้ไปเลยใช่ป่ะแบบเหมือนของเด็กอะหรือเต็มที่นะยี่สิบสอง ให้ยาขวดเดียวเปิดเบอร์ยี่สิบสองเธอขอร้อง นี่เขาเปิดเบอร์ยี่สิบมันเจ็บมากเลยนะ เพราะว่าเส้นตรงนี้หาไม่เจอใช่ไหมเพราะว่าแขนล่ำใช่ปะเส้นตรงนี้มองไม่เห็น เขาก็เลยมาเปิดตรงนี้ แล้วปกติมาอยู่ที่เนี่ยโดนเปิดเส้นอะไรหลายครั้งตลอดวันนั้นที่ไปเจาะภูมิอะโดนสามครั้ง แล้วก็อีกครั้งหนึ่งไปตรวจ ไปตรวจสุขภาพที่เนี่ยแหละ ที่ที่โรงพยาบาลที่ที่มาวันนี้แหละนะ โดนอีกสามครั้ง ทุกครั้งโดนสามครั้งแต่ครั้งเนี้ยโดนครั้งเดียวแต่โดนเบอร์ใหญ่ ไม่รู้ทำไมถึงเปิดเบอร์ยี่สิบให้ เปิดเบอร์ใหญ่มาก แต่ก่อนอะตอนที่เป็นเอ่อพยาบาลที่อยู่ที่ไทยอะตอนเป็นนักศึกษาอะไรเงี้ยบางทีก็ไม่เข้าใจเนอะว่าทำไมอาจารย์ชอบว่าว่าแบบเธอจะเปิดเวอร์ไปทำไม คนไข้ให้แค่ยาขวดเดียวอะไรประมาณเนี้ยตอนนี้เข้าใจแล้วว่า เวลาเราให้ยาแค่ขวดเดียวแล้วก็เขาเปิดเบอร์ใหญ่มากเข็มยาวงี้ มาถึงนี่ใช่ไหม แล้วก็ให้ยาแค่แค่ขวดเดียว หมดแป๊บเดียวหมด ตอนนั้นเขาให้ไอบูโปรเฟนในเส้นใช่ปะพอให้ยาเสร็จเราก็ดีขึ้นจากที่พอเห็นเจ้าหน้าที่มาหาที่ห้องก็ดีขึ้นไประดับหนึ่งแล้วใช่ไหม พอให้ยาดีขึ้นไปอีกรู้สึกกระปรี้กระเปร่า แล้วก็มีมีแฮงขึ้นมา แล้วก็ปกติขึ้นมาอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ถามว่าเธอกินยาไปแล้วหรือยังพยาบาลถามนะ เราก็บอกว่ายังไม่กิน แต่ว่าตอนที่เขาเขามาถามที่เนี่ย เราบอกว่ากินยาพาราไปแล้ว ตอบไม่ตรงกันเองนะทำตัวเหมือนคนไข้จริงๆเลย ก็คือในใจอะอยากจะได้ยาอะไรกลับไปบ้าน ก็เลยบอกเขาว่าฉันไม่มียาอะไรเลยอยู่ที่บ้านฉันนะเขาก็เลยให้ยาเอ่ม ยาไอบูโปรเฟนกลับมาบ้าน ที่นี่เขาชอบเวลาแก้ปวดหรือลดไข้เขาชอบใช้ไอบูโปรเฟนนะ อยู่ไทยเราชอบใช้พาราใช่ปะ แล้วก็เออเขาให้ยาอะไรไม่รู้มาอีกสี่เม็ดเป็นยาแก้ แก้แก้ปวดรุนแรงอ่ะให้อีกสี่เม็ดที่แรกอ่ะไม่เหมือนฟังไม่ค่อยเข้าใจว่าคือยาอะไรตอนหลังมา search เองว่าอีกสี่เม็ดนั้นนะคือยาสำหรับแก้ปวดขั้นรุนแรงอะไรประมาณนั้นกินแล้วคลื่นไส้มากเหมือนมันกล่อมประสาทขนาดหนักอะนะ สรุปก็คือวันนั้นก็คือได้ยาเข้าเส้นแก้ปวดมา เรื่องโควิดก็คือไม่ได้รักษาอะไรใช่ปะแล้วก็ไม่มียาอะไรกินด้วย แล้วก็ ขาขามาเขามารับด้วยรถพยาบาลใช่ไหมขากลับต้องกลับเองจ้ะกลับเองจะกลับรถเมล์ก็ไม่ได้นะเพราะเรา positive เราก็ต้องกลับแท็กซี่แต่ว่าแท็กซี่มันจะเป็นเหมือนแท็กซี่แบบแท็กซี่ที่รู้งานอะแท็กซี่ที่รู้ว่าเธอ positive หรือเธอป่วยมันจะเป็นเป็นรถเบนซ์เลยนะคันใหญ่แล้วก็เหมือนเขาเอาเบาะข้างหลังออกหมดเลยมีที่นั่งแค่ไม่กี่ที่แล้วก็มันเหมือนสำหรับไว้รับผู้ป่วยอย่างเดียวอะเพราะว่าข้างหน้าคือเป็นที่กว้างมากสมมุติว่าเธอใส่เฝือกที่ขาหรือผ่าตัดอะไรมาเธอก็สามารถแบบยืดขาได้แบบ วางอุปกรณ์เอารถเข็นขึ้นได้เลยอะไรประมาณนี้คือรถมันใหญ่มากนะก็ แล้วจากที่โรงพยาบาลมาบ้านอ่ะคือไกลมาก ประมาณถ้านั่งรถเมล์ปกติก็ประมาณครึ่งชั่วโมงอะแต่นี่นั่งแท็กซี่มาใช่ปะเราก็ถามเขาถามพยาบาลว่าแท็กซี่มันกี่บาทหรออะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าบอกไม่ได้เลย ใจอะใจอยากจะคิดว่าอยากจะบอกกับพยาบาลว่า เดี๋ยวเพื่อนฉันมารับ แล้วก็จะแบบเดินไปขึ้นรถเมล์เอง เพราะเราไม่ได้มีอาการอะไรแล้วใช่ปะเพราะเราไม่ได้มีอาการอาการของโควิดอะคือเราเดินไหว แล้วเราก็หายปวดคอแล้วด้วย ดีขึ้นเยอะแล้วอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยใจคิด คิดว่าหรือว่าเราจะเดินไปเอง แล้วแบบขึ้นรถเมล์เองอะไรเงี้ย เพราะว่าจะได้ประหยัดใช่ปะคิดว่ามันต้องแพงแน่เลย เพราะว่าเคยไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วตอนนั้นอะแค่ระยะทางไม่เท่าไหร่ก็ยี่สิบยูโรแล้วใช่ปะ ยี่สิบยูโรก็ราวๆเกือบแปดร้อยอะและนี่มันไกลมากแล้วก็ เป็นรถสำหรับรับผู้ป่วยอีกต่างหากต้องแพงแน่เลยอะไรเงี้ย แต่ก็ยังมีจิตสำนึกความเป็นจิตสาธารณะอยู่นะว่า ไม่อยากเอาโควิดไปติดคนอื่นอะไรเงี้ย ไม่ควรจะนั่งรถเมล์อะไรเงี้ย ก็เลยเออทำใจช่างมันหิวข้าวด้วยขี้เกียจเดินอะไรเงี้ย เพราะจากที่โรงพยาบาลไปป้ายรถเมล์ก็ไกลพอสมควรเหมือนกัน สรุปก็คือใช้เงินแก้ปัญหา ด้วยการบอกว่านั่งแท็กซี่ พยาบาลก็โทรเรียกแท็กซี่ให้ แล้วก็ให้เรารออยู่ประมาณสิบห้านาที แท็กซี่ก็บอกมากดกริ่ง แล้วก็พยาบาลก็มาเรียกเราว่าแท็กซี่มาแล้วอะไรเงี้ย เราก็ขึ้นไป แท็กซี่ก็คือหรูหราอลังการเหมือนที่เล่าเนาะ ก็นั่งรถกลับมาบ้าน เสียไปสี่สิบห้ายูโร ราวๆ เกือบเกือบสองพันนะ ก็จุกๆนะ พอกลับมาบ้านปุ๊บก็ดีขึ้นอยู่แล้วใช่ปะเราไม่ได้เป็นอะไรอะแล้วก็อาการตอนที่เป็นโควิดอะคือไม่มีอาการอะไรเลยตอนนั้นอะ คือแบบ มีแค่ไอเหมือนเป็นหวัดไอนิดหน่อย ไม่ได้ไอเยอะด้วยนะ ไอแบบไอนิดๆหน่อยๆเคยเคยเป็นหวัดเคยไอเยอะกว่านี้อีก แล้วก็มีไข้แค่วันแรก แบบมีไข้แบบตัวรุมๆอะนะไม่ไม่ได้ตรวจว่ามีไข้จริงไหมแต่รู้สึกว่าครั่นเนื้อครั่นตัวรู้สึกเหมือนมีไข้อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็แค่นั้นเลย แล้วก็ไม่มียาอะไรกินด้วย มีแต่กินแค่พาราตอนแรกๆที่ปวดหลังด้วยก็กินพาราไปนิดหน่อย แล้วก็ไม่มียาอะไร เขาไม่ได้ให้ยาอะไรทั้งนั้น อยู่ที่นี่นะ เขาไม่มียาอะไรให้สมุนพงสมุนไพรหรือก็ไม่มีให้นะ เขาคงเอาไว้ให้คนที่เป็นหนักจริงๆนั่นแหละ แล้วก็ หลังจากนั้นคือเราเป็นตั้งแต่วันที่หนึ่งใช่ไหมแล้วเราไปตรวจ พี ซี อาร์ วันจันทร์วันถัดมาที่เราไปโรงพยาบาลใช่ไหมวันจันทร์เราก็ไป แล้วเราก็มาตรวจโควิดตรงนี้แหละ ไม่ได้ไปที่นั่นแหละ เพื่อนตอนที่เพื่อนเป็นอ่ะ เพื่อนที่อยู่บ้านเดียวกันเป็นอ่ะ ก็คือต้องไปโรงพยาบาลอีก แต่ว่าเราอ่ะตรวจที่นี่ได้เพื่อนที่ทำงานตรวจให้ พี ซี อาร์ แล้วก็เหมือนส่งไปที่โรงพยาบาลให้โรงพยาบาลตรวจให้อะไรประมาณเนี้ย ก็คือสรุปโรงพยาบาลไม่แจ้งอะไรเลยว่าเธอ positive หรือ negative เขียนเบอร์โทรศัพท์ไปก็ไม่โทรมา ก็รออยู่หลายวันประมาณ สี่ห้า วัน เราก็เลยตัดสินใจโทรไปที่โรงพยาบาลเองว่าเธอมีผลเลือดของฉันไหมไม่ใช่ผลเลือด ผล พี ซี อาร์ ของฉันไหมอะไรเงี้ย ก็บอกชื่อบอกวันเกิดไป เขาก็บอกว่า ไม่รู้เลยไม่มีหาชื่อนี้ไม่เจออะไรเงี้ย เราก็เลยบอกเขาว่าส่งมาจากบ้านพักคนชราเมืองนี้เมืองนี้นะอะไรเงี้ย เขาก็เลยอ๋อถึงเจอ ว่าเป็น positive จริงๆ ก็คือผลน่ะ พี ซี อาร์ คือวันที่สี่ใช่ไหม แล้วที่เนี่ย เวลาเราเป็นอะเหมือนเราต้องลงทะเบียนออนไลน์เพื่อที่จะไปบอกเออกระทรวงสาธารณสุขที่นี่อะว่าฉัน positive นะอะไรประมาณเนี้ย พอลงทะเบียนเสร็จเขาก็จะถามว่าเธอ positive ตั้งแต่วันไหน เราก็เขียน คือใจอยากจะเขียนวันที่หนึ่งเมษาแต่ว่าวันที่หนึ่งเมษาคือเราตรวจแค่ เอ ที เค แล้วก็ไม่มีหลักฐานอะไรว่าฉัน positive เนอะปะนอกจากเพื่อนที่ทำงานเห็น เราก็เลยเขียนวันที่สี่เมษาไปเพราะว่าเรา พี ซี อาร์ วันนั้นใช่ปะพอเรา เออเขียนสี่เมษาไปปุ๊บ กลายเป็นว่าเหมือนเราต้องกักตัวตั้งแต่วันที่สี่เมษาไปจนถึง วันที่สิบสี่เมษาให้ครบสิบวันนับจากวันที่ positive ใช่ปะแต่จริงๆเรากักไปแล้วสามวันเว้ยก็เลยไม่รู้เหมือนกันสรุปก็คือกักตัว สิบสี่วันเต็มๆนะโคตรปังคนอื่นเขากักแค่สิบวันนะ แต่ว่าที่เนี่ยเขาได้เงินนะอยู่ที่นี่คือได้เงินปกติเหมือนเราทำงานจริงได้เยอะกว่าทำงานด้วยซ้ำเพราะปกติวันที่เป็นหยุดอะเราจะไปได้ใช่ปะแต่เนี้ยวันที่เป็นหยุดเราก็ได้ด้วยเพราะว่าเราหยุดแต่อยู่ภายใต้การกักตัวคือเราได้ได้หมดเลยอยู่ที่ไทยเห็นเพื่อนที่เป็น positive เล่าให้ฟังว่า อยู่ที่ไทยเขาบังคับไม่ให้ใช้เออลาป่วยด้วยซ้ำเพราะว่าเวลาลาป่วยเราจะได้เงินใช่ปะเขาให้ใช้เป็นวันหยุดเฉยๆอ่ะอีกเป็นเป็นวันกากบาทก็คือไม่ได้ลาก็แค่จัดเวรหยุดให้เธออะไรประมาณเนี้ยแล้วเวลาจัดเป็นเวรหยุดให้อ่ะคือเราไม่ได้เงินเราไม่ได้สิทธิประโยชน์ตรงนี้ใช่ปะแล้วพอเรากลายเป็นหยุดสมมติว่ากักตัวสิบวันหยุดสิบอันนี้ที่ไทยนะสมมติว่าหยุดสิบวัน แล้วมันก็จะไม่ได้ค่าปตสค่าอะไรเพราะว่าเวรขึ้นเวรไม่ครบจำนวนเวรใช่ไหม มันเป็นความเสียเปรียบแล้วมันเป็นความไม่ยุติธรรมมากๆเลยนะที่ทำไมเราถึงต้องเจอแบบนี้อ่ะตอนอยู่ไทยที่ทำงานเก่าเหมือนกันนะเพื่อนลาป่วย เอ่อนอนโรงพยาบาลด้วยนะลาป่วยนอนโรงพยาบาลแล้วหัวหน้าก็ไม่ให้ใช้วันลาพักลาหยุดป่วยให้ใช้เป็นลาอื่นลาพักร้อนลากิจอะไรแทนเพราะว่าเขาบอกว่ามีผลกับการขึ้นเงินเดือนจริงๆไม่น่ามีผลเกี่ยวกับพูดละขึ้นนะไม่น่ามีผลเกี่ยวกับการขึ้นเดือนเพราะมันเป็นลาป่วยมันเป็นความไม่สบายของกูทำไมถึงจะไม่มีสิทธิ์ได้เงินตรงนี้อ่ะ อยู่ที่ไทยนะห้าปีทำงานห้าปีไม่เคยลาป่วยเลยสักครั้ง ลากิจก็ไม่ได้ด้วยนะต้องใช้พักร้อนหรืออะไรแบบเนี้ยหรือไม่ก็แลกเอาถ้ามีธุระ ทำไมไม่เข้าใจ เนี่ยพยาบาลระบบพยาบาลที่ไทยมันเป็นอย่างเงี้ยมันถึงได้เกิดเหตุสมองไหลพยาบาลออกมาทำงานต่างประเทศอะไรเงี้ยต้องดูระบบที่ไทยว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ว่าอ่ะเธอไม่สบายแล้วทำไมเธอใช้ลาป่วยไม่ได้ งง ไม่เข้าใจมากๆเลยอันนี้อยากจะแบบเรียกร้องไปถึง ท่านผู้ใหญ่สูงๆนะว่าถ้ามีโอกาสก็คือให้เข้าใจคืออย่างหัวหน้าระดับหัวหน้าเนี่ยตัวดีเลยหัวหน้าเนี่ยชอบรักโรงพยาบาลมากคือไม่ต้องรักโรงพยาบาลหรอกเธอแค่คุณแค่ทำงานที่นี่เนาะปะเขาไม่มีคุณเขาไม่นี่คุณ เขาไม่มีคุณเขาก็ไปหาคนอื่นมาทำเนาะปะพวกหัวหน้ารักโรงพยาบาลเกินรักโรงพยาบาลจนไม่เห็นหัวลูกน้องจนว่าแบบเออฉันก็มีธุระฉันก็ลาป่วยฉันก็ต้องได้รับเงินในสิ่งที่ฉันควรจะได้เนอะปะการที่หัวหน้าทำเงี้ยคือมันเป็นการช่วยโรงพยาบาลแต่ประหยัดแต่ไม่นึกถึงใจลูกน้องว่าจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยแล้วเสียรายได้ไปเท่าไหร่ จากสิ่งที่ควรจะได้ตรงนี้ ฝากไว้ให้คิดนะ แล้วก็อ่ะถึงไหนแหละลาป่วยสิบวัน สรุปสรุปก็คือลาไปสิบสี่วัน แต่ไม่แน่ใจนะว่าอีสามวันแรกที่มันไม่ได้มีในใบใบใบแจ้งมาว่าเขาจะให้เงินเราหรือเปล่าแต่อีสิบวันที่เรากักตัวได้แน่ๆ แล้วก็เออพอเราลงทะเบียนออนไลน์ของที่นี่ใช่ป่ะแล้วมันก็จะมีใบส่งมาว่าให้เรากักตัวถึงเมื่อไหร่ ในใบนั้นก็จะเขียนว่าเรา เรา positive ตั้งแต่เมื่อไหร่เราฉีดวัคซีนอะไรไปแล้วบ้าง แล้วก็ให้กักตัวถึงวันที่เท่าไหร่อยู่ที่บ้านเลขที่เท่าไหร่ด้วยนะ บอกว่าในนั้นเขียนว่าเธอต้องกักตัวถึงวันที่สิบสี่เมษา อยู่ที่บ้านเลขที่นี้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 ของเธอห้ามออกไปข้างนอก แล้วก็ห้ามให้ใครมาเยี่ยม ประมาณนี้รายละเอียดคร่าวๆประมาณนี้เนาะ แล้วก็นั่นแหละก็จะมาเล่าให้ฟังว่าไม่ได้มียารักษาอะไรที่นี่นะ แล้วก็ให้กักตัวอยู่บ้าน แต่เออเพื่อนอะตอนนั้นที่เพื่อนที่อยู่ไทยนะ เพื่อนไปกักตัวที่โรงพยาบาลใช่ป่ะเป็นเจ้าหน้าที่อะไรเงี้ย เพราะว่า เพราะว่าเรื่องเงินนี่แหละ คือจะเอาเงินประกัน เพราะว่านอนโรงพยาบาลก็ได้เงินประกันของตัวเองใช่ป่ะ ก็คือเราเสียรายได้จากโรงพยาบาลที่เขาไม่ให้เราใช้ลาป่วย เราก็เลยมาเอาเงินจากประกันแทนว่าเราเออนอนโรงพยาบาลหลายวันอะไรประมาณเนี้ย ก็เนี่ยแหละนะประสบการณ์ฉีดวัคซีนแล้วก็ประสบการณ์ เป็นโควิดที่เยอรมันนะคะ ปัจจุบันก็หายดีแล้วนะ ก็ไม่ได้มีอาการอะไรนะคะ ก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย